เขาดิ่งกันแล้ว
เน็ตเป็นเนี่ยอะไรเนี่ยได้ยินเสียงเห็นไหม
โอ้โห ได้ยิน
ได้ยิน แล้วเขตก็หลุดไป
นั่นล่มอะไรบ้าง
เอา
ยังยัง
พูดทำงานออก
เมื่อกี้มันขึ้น fail เลยอ่ะเมื่อกี้มันเด้งตรงหน้าจอเกมเลย
ลงไหนดีอ่ะ
อ้าวสรุป
เกิดอะไร เกิดอะไรขึ้นนี่
สรุปเล่นได้ไหม สรุปยังเล่นได้ไหม
เล่นได้เล่นได้ยังเล่นได้อยู่ ลงหลังลุกอ่ะไม่รู้อ่ะตรงไหนไม่รู้ เออ
ใครทัก
ลุกดูแลเหตุด้วย
แชท แป๊บนึง
ดูแลเหตุด้วย
มีแต่ shotgun อะ
เคมีสไนคอดูไม่มีสโคปเลย
เสียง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 ข้างล่าง เนี่ยเสียงตรงเนี้ย
เฮ้ยนี่ไงไอ้สัส
เอ้ย
อะไรวะ ลุกเหรอ
<laughs> ได้แล้วเนี่ยฆ่าแล้ว
เป็นไงบ้างอ่ะ
ยิงสมายช่วยด้วย
ฮะ อยู่ไหนล่ะ
เสียงน่าสงสารมากเมื่อกี้
เห็นแต่รอยเท้า
ช่วยสบายด้วย
เฮือเนี่ยสร้างรอไปเลย
มีคนอะ
ปั๊ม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 
โน้โน้โน้
ยิงเลย
น็อกอุ้ยโดนสไนใครวะ
โน้
อย่าอย่ามาแว่นแถวนี้
ไม่แต่เน็ต เน็ตแม่งแดงตลอดเลยแต่เล่นได้วะเป็นเพื่ออะไรเนี่ย
ครับครับ
เอออย่าอย่าทำหนู
ดูละ
เหลืออีกตีหนึ่ง
ไอ้เหี้ยละมันมีเกาะอ๋อเรียบร้อย
ยิงซิม
มาแล้ว
ไม่ทันแล้ว
อยู่ในบ้าน
โดนปุ๋ยไปแล้ว
ไอ้โง่เอ้ยยิงใครไม่ยิง
เต็มหัว
ผมนะ
เอ๊ะเทพปืนพกว่ะปืนพกเต็มตัวเลย
<laughs>
เก็บหมดแล้ว
เดี๋ยวเห็น
ฮะเก็บหมดแล้วเหรอ
เอาสมายทิ้งแล้วไหมสีม่วงเลยเด็
ครบแล้วเหรอข้ามหมดแล้วเหรอ
จริงเลย
ข้ามหมดแล้วเหรอ
เจ็ดคน
มันจะครบได้ไงวะเมื่อกี้มีเจ็ดคน
เอาคนไม่ติด
อ่าเหนื่อยจัง ข้างบนมีอะไรไม่มีน่าจะลงทาง
โทษเลยครับ อย่าติมเหรอ
เหลือจะเชื่อ
เอาด้วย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  โอ้อันนี้อีกแล้วลงมาทีไรเจอแต่เนี่ย
เอาก็ผมชอบเล่นไม่ใช่
อ๋อ ขอยังไม่ได้เลย เนี่ย ไปละไปไงละ ไปละ
<laughs> อะไรครับเนี่ย เฮ้ย อยู่ใกล้นี้เลยนี่ อยู่ขวานี่เลยนี่ มันอยู่ฐานข้างบนปะ
เอาวิ่งไป
ไปแล้วอ่ะน้องไปแล้วนะ
ปืนพกสุด ปืนพกนี่แหละบอกละ
อยากให้
ปกติ
มีปืนสไนเคาะที่มันดีกว่านี้ว่ะ คิดถึงปืนสไนเคาะอยากเล่นแบบเออ พับจี อ่ะ ที่ meta มันเป็นปืนเคาะมากกว่า sniper <coughs>
เกินว่ะเกินเกิน
เนี่ยอยู่ในบ้านนะชุดฟ้าชุดขาว เสียงใครอ่ะ
แล้วให้ใครเนี่ย
นะครับพี่เสือ เอาวิ่งมาใส่สไนเลยเนาะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ใช่ไหม
ยังเลย มีอยู่แล้ว
ใครเมื่อกี้เออบ้าหรือเปล่า
<laughs> เอ้ยของดี ออกมาหนึ่ง ต่อ
แต่มันไม่ควรเป็นสโคปแบบนี้อะทำไม
ใช่ นี่จะเข้าไปจริงเหรอ
<laughs> นึกว่ามันพังหมดแล้ว ไอ้
คลังระเบิด
<laughs>
มันคือคลังระเบิดอย่างนั้นน่ะ
มนุษย์ลุยไฟ <laughs>
เนี่ยเอาไก่มาเล่นไก่ย่าง
อยู่นี่ไม่มีนี่หรอ ไม่มีแท่นโดดเหรอ
มันจะโดดอยู่ข้างบนนู่น
อ๋อ เอ้ย เสียงใครอ่ะ สลิงมา ลิงมา สวัสดีครับ
เวลคัม
ไหนอะ
จบละ
อยู่ไหน
ตายเลย
ไปดีกว่าตายไปแล้วไปโดดดีกว่า
ที่ไหนข้างบนเนาะ ไปทางนู้นเนาะ
ของน้องอะ สลิงขึ้นสลิงฝั่งไหนวะ ขึ้นก็ได้ว่าสลิงเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีเสียงตีนมีเสียงตีน
เดี๋ยวโดดไปเดี๋ยวโดดไป
อยู่ไหนวะ
เขตฝั่งตรงข้าม เขาใหญ่
เขาใหญ่
โคราช
อยู่ฝั่งเขาใหญ่
<laughs>
เดี๋ยวกูเอาสไน
ยังไงอยู่ข้างบนอ่ะสองคนเลยนี่มา เขตสู้สู้เขตสู้สู้
ใช่ไง
อุ้ยก่อแตก
โอ้ตัวเนี้ย
โอ้ยโอ้ย
จะตายแล้ว
โอ้ยโดนด้วย
ก็ผมมาแล้ว
เอ้า อ๋อ
พี่ชาย
โดดขึ้นมาหน่อย อ้ายยิงไม่โดน
อู้
เฮ้ยสมองดีดิ
เรียกว่ากระสุนฟ้าประทานทำไม
อะไรอ่ะ ของดีเลยทำไม สีทองด้วยทำไมของดี
อะไร
เก็บให้ทำไมใช้
ไม่สมัยเริ่มเล่นสไนละ
เรียกว่ากระสุนฟ้าประทานเมื่อกี้ใช่ไหม
มันเห็นผิด
<laughs> นี่ไงใครไม่มี
นี่ก็ไอ้เหี้ยเริ่มหมดเลยนี่
เจรอดมาได้ยังไงวะ
นี่มาตีเกาะเหรอ
เออเปียดีกว่า
เขตอยู่ไหนโอเค
เฮ้ยตรงนี้มี
เจอยู่หน้ามอ
เฮ้ย
ตรงนี้มันมีบอทอันนี้นี่บอทสแกนนี่
เอ้ยงัดตู้เซฟเลย
แล้วพวกนี้มาทำอะไรบนเนี่ย <laughs> พวกนี้มาทำอะไรบนเนี่ย
เฮ้ยมันมีคนเอาบอทสแกนไปแล้วอ่ะ
พวกนี้เขามาทำอะไรบนนี้ครับเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงวงเหรียญขนาดเลย
อะ
นั่นน่ะมันขึ้นอะไรเอ่ยด้วย
เมื่อกี้มันน็อกปะ เมื่อกี้มันน็อกหรือตาย
ไม่ไม่ตาย
สองตัวนะตายเลยเลย
มีกระสุนด้วย
อ่ะโอเค
ไอ้ทางขึ้นตรงนี้ตรงไหนวะ หลง
ไม่มันไม่ต้องมันก็ไม่ใช่
อะไร
เป็นของ
อือ ใครยิงมา ไหนว่าวงเหลี่ยมไปไหนแล้ว มันเลื่อนไปนู่นแล้วไหมวะไปครับ
เออ แต่ปืนปะ
มันเลยบ้านไปแล้ว
ไปแต่ปืนไหม ไปแหละ
ไหนวะ ไม่เลยไปไกลแล้วนะนู่นขับรถไปนู่น
นำไป
แต่งปืนแต่งปืน
แต่ลูกลูกใส่ไปละ
เอ้ยเสียงรอยเท้าใครเนี่ย เอ้ยสองสามตัวตรงเนี้ย
ไอ้นี่
ไม่ได้สนรองเท้าที่กูบอกอะ
ร้อยห้า
ถูกอะหรอก
แต่งปืนอย่างเดียว
โอ้อย่าแม่น เฮ้ย reload ทำไมล่ะ ไอ้พวกนั้นไม่มา
เดี๋ยวแต่งสไน แต่งสไนเทพๆไปให้เด็กใช้แบบ
เฮ้ย
กดไหม ให้โผล่มาตรงวงเหรียญนะ
มันโผล่มาหัวแตก
อ๋ออ๋ออ๋อว้าว
ที่แต่งอยู่ในข้างล่างนู้นเลยเหรอโอเคไม่แต่งไกลเกิน
สมัยใช้สไนไหม
ไม่
ขอกระสุนหน่อยมีไหม
หนึ่งนัด
มีกระสุนอยู่ตรงแถบเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย ศพอยู่ตรงเนี้ย
นัดเดียวเลย
ขอบคุณ
นัดเดียว <laughs> มีแค่นั้นแหละ น้องที่ให้แล้ว
มีกระสุนอยู่ตรงนี้
จะมาย่องอะไรลบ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 
แล้วมันขึ้นไปทำอะไรข้างบนนะมันจอดรถแล้วมันก็ไปอยู่บนนั้นนะ เขาตั้งปิกนิกไปเนี่ย
มาดิ
เนี่ยมันจอดรถอยู่นะ
เขาเขามีบทสแกนดิ
ระวังเซอร์ไพรส์นะ
แล้ว ไอ้แม่นนะ เขามีบทสแกนดิ
บอทบอทมัน warp
อ๋อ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 
มันคนเดียวหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะ
ตรงที่เล็กมาร์กนี่
ไปดิพูดอะไรอ่ะ
มัน bot sniper นะ
พูดอะไร เขามาสแกนอ่ะ
มันขึ้นไปทำอะไรวะ
คือสมัยไปเซอร์เวย์ให้อ่ะ
ไม่ทำ quest เหรอแบบเอาชีวิตรอดได้เหลือเท่านี้แล้วจะได้เงินรางวัลเนี้ยคอนเทนต์ YouTube อะ
เนี่ยเนี่ย
จริง
คอนเทนต์ YouTube ปะเนี่ย
ไม่ขึ้นได้ไหมขี้เกียจแต่เห็นภูเขาแล้วขี้เกียจเดินแต่แบบ
ไม่มี ไม่มีคนอยู่บนรถ รถล้าง เอ้ยข้างบน ข้างบนยอด ตาย
ลงลงมา
เหลือตัวเดียว
นายไม่รู้เลยว่านายใส่เหรียญไว้
ผมจะคิดถึงทุกคน
มันหนี
เฮ้ยปืน นี่แหละปืนแชมป์
กูไม่วิ่งไปเจอคนคน
มียาไหมครับ
เอ้ยสมัยมีอยู่ด้วยว่ะไหนดูกว่า
อ่ะ ในสมัยอยู่ไหนวะ เอาลง
อยู่ไหนวะ
<laughs> เห็นตัว เอส เหมือนกันคือบางทีก็เห็นตัว เอส แล้วก็นึกว่าเป็นสมัยเลย
ตรงนั้นแหละดกอยู่ตรงนั้นอยู่นิ่ง
โอ้ยโยน <laughs> โยนไกลเกินเอ้ยยาไหลอ่ะ หรืออย่าไหลอย่าไหลอย่าไหล
ๆก็ยากรอกไง ยา
โอ้ไปแล้ว
กรอก
ไปไหนยา โอ้โอ้ยยาวับเอา อันนี้ หืม อะไรอ่ะ มีใคร มีใครมาขายวิวด้วยอ่ะ สมัย
อะไรขายวิว
อะไรนะ
ลองดูในแชทดิ
ปั๊มยอดวิวบอ
บูทวิว บูทวิวเวอร์ for free แล้วก็ใครเว็บมาเนี่ย
เดินมา ร้านปั๊มแบบ
เกิน
นี่เสียงใครชูไปตรงหน้ากูเนี่ย
อ้าวชิบหายแล้วโคตรไกลเลย
อุ้ย
อันนึง
อุ้ยอุ้ย
เขตเขตอยู่คนเดียวไกลมาก
น้องอยู่ไกลโอเคดิปะ ไม่รู้อะ มันยังไม่เห็นเคส เขตเป็นพุ่มไม้กินคน
สมัยไปไหนแล้ว อ่ะทำไมสมัยไปอยู่นู่นอ่ะ
มาดิที่
ของ หา หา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 ของเออหาของ
ฮะ
เฮ้ย มันกระโดดอะไรขนาดนั้นนะ
เขาท่องบทสวดเลยนะ
เตือนหมดเลย
วงเหรียญอีกแล้วเหรอแล้วกูถือเหรียญมาด้วยกูทิ้งก่อน เขารู้แล้ว
มันไม่มันไม่ทันหรอปะ
<laughs> ลืมว่าถือมา
เอ้ยทำไมเพื่อนอยู่ไกลจังเลยอ่ะ
<laughs> เขาพูดกันตั้งนาน
เอามา
อืม คิดไม่อยาก
มาแล้ว
เขารู้ว่าแล้วว่าอยู่โบสถ์
ปีนภูเขาน้ำ คิดไม่อยากปีนภูเขาน้ำแข็ง
เฮ้ยมันบินอยู่ใครวะน่ะ
อยู่ที่นี่
อ๋อนก
ไม่ยิงอะไรอ่ะ
มันอยู่ไหนวะ ในสถานีเหรอไม่ใช่อยู่บ้านบอสเหรอ ไม่ใช่
ไม่เสียงใครยิง
ซ้ายเหรอ
ไม่
วงมันไม่เห็นขยับเลย
มันไป
มันไม่เดินยังไงบ้างไง
จุ่มกันตรงไหน
เออ กูบับกูบับ
ไป
โอ้โอ้โดนชน
เสา
พูดเลยเขาได้ยินเสียงมอไซค์
ใช่เราส่งตัวล่อไปแล้วหนึ่งนาย
อืมโน้
กระสุนกูไม่เยอะเฉยๆนะ จะยิงเล่นละ
อยู่ไหนวะ ไม่โผล่ด้วย ถ้ามีมีดยังพอมา
ที่ไหนอ่ะ
เห็นไหม
บอสอยู่ไหน
ไม่เห็นหรอก
มีคนมีคน
ฮะ ตรงนี้เหรอประชิดเหรอ โอ้ยใช่
น้องบอก
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ย สองคนเนี่ย วัดไม่น็อกสวยอีกคนนึง
น็อกแล้ว น็อกแล้ว
สวย มีไกลมาตัวไกลไอ้ตี้เหรียญยิงมา
ทำไมมาเสียบเสาไว้ก่อนไหมเนี่ย
อุ้ยไกลมากเลยนะ
ตี้เหรียญอยู่ไหนวะ
เนี่ย เออ
ตี้เหรียญร้อยห้า มันอยู่บ้านบอสหมดเลยระวังนะ
เฮียสูงเกินอ่ะ
อ้าว โอ้โหจบแล้ว
ร้อยสิบอ่าเอาดีเอาดีเอาดี
ใครประชิดวะ มีคนประชิดข้างๆอ่ะ
ไอ้เฮียกระสุนทำไมจะสับนะ ไม่นะ
อย่าน็อกนะอย่าน็อกนะ มันมาอีกนะ
มันไม่น่าจะเห็นเขตหรอ
มาแล้ว
เขตเป็นตัวฟรี
มันอยู่ไหน
อยู่บ้านบอส
อยู่นี่
What
เออโดนแล้วอ้าวไปดีกว่า มีคนมาดูตรงนี้ ปลอดภัยปะ
ไม่ปลอดภัย
สมัยมาชาร์จแล้วก็สมัยยิง ปัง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 
ปลอดภัยไหมตรงนี้ปลอดภัยปะ
ให้ให้ดูเหมือนแบบสมัยแบบเป็นเป็นเป็นอีกที่หนึ่งเดี๋ยวมันก็วิ่งมา
มันไม่เห็นคนน็อกไง
หยุด
ถึงมันเคลื่อนก็จริงไงแต่มันมันไม่เห็นคนน็อก
มันจะพังนะกล่องไม้
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วขับรถมาแล้วขับรถอ้อมซ้ายมาแล้ว อ้อมซ้ายมาแล้วอ้อมซ้ายมาแล้วขับมาตีหนึ่งเลย
เห็นไหม เห็นไหม บอกแล้ว แผนดี
อยู่เนี่ย
เอ้าหูสไน
นี่กระสุนอะไรอีกไหม
นี่สองนัด
ขอบคุณนะ เนี่ย
มันอ้อมซ้ายไปแล้ว ซ้ายเลยแบบตรงกล่องอะ มันต้องเข้าวงนี่แต่แล้วมันเข้าวงไปแล้วป่ะป่ะ ตามมันไป
เราก็ต้องเข้า
เราก็ต้องเข้าวงเด็ก มันใส่หายไปไหนวะ
เอ้ยเหลือสี่สี่ป่ะเนี่ย
เอ้ย เออทำไมเหลือแปดคนสภาพ
สี่สี่เมื่อกี้ก็สี่คน ทำไมมันไม่บวกกับเราเลยวะ
ไปแล้วไปแล้ววู้
อยู่ไหนวะเห็นไหม เห็นไหม มีใครเห็นไหมว่าอยู่ไหน
ไอ้ยิงวะ
อยู่หน้าน้องเหรอ
นี่มันยิงแล้ว
อ๋อข้างบน
นี่บนเขา
โอ้โหมันขึ้นไปบนนู่นแล้วเหรอ ร้อยห้า
ไม่มันไปไวจัง
แปดสิบเก้า
ตั้งป้อมด้วยวะ แล้วออกซ้ายด้วยวะ
แปด
วงวงเล็กไปซ้ายอ่ะวงเล็กไปซ้าย
ไปวงต่อไปก็ได้
เฮ้ย
เมื่อกี้อะไรฉีดหัว อ้าวยิงไปยิงไป
โอ้โหหมูหัวมันไม่โผล่
มันมันมันแกงเด็กแว้นนะชัด
เอ้ยไม่ใช่เก็บผิด
มันอยู่ข้างบนนะใช่ไหม
ใช่ใช่ ระวังนะอย่าแยกกันนะน้องน้องจะล้มอะนะเฮ้ยน้องจะล้มอะนะ
ไปหาน้องวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเองห้าวเกินว่ะ
ตึงเกิน จะยิงโดดึง
ร้อยห้าเจ็บ
ไหนอ่ะ
มันไหลลงมันไหลลง <laughs> ลื่น
เห็นแล้ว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 
ชุดดำอะ
ไหน
ไอ้เหี้ยจะอยู่ตรงหินแม่งเนียนที่สุด
ร้อยห้าเจ็บ จะน็อกโอ้ร้อยหกสิบกว่า เจ็บทุกคนน่ะ พูดเลย
ใช่สมัยก็เจ็บ
มีที่ดึงอ่ะ เออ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 
วางเจ็บ
ไม่อะ
ก็แตกเสือจะล้มเสือจะล้ม โอ้โหโดนสไนเหมือนกัน
มึงมาดิวงอยู่ฝั่งนี้เว้ย
มันโดดดูอยู่ โอ้ มันยิงต้นไม้แล้ว
ยาผมหมดเลย
โอ้ยน็อกแน่เลยน็อกว่ะ
ไม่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 
โดนลุมยิงอยู่คนเดียวอีกแล้วสีมันเด่นเกินหรือไง
ไม่ ไม่ไม่ รอให้ ทำไมยิงอยู่ฝั่งนี้รอให้ หนีไป อ๋อ
ยิงไม่โดนอีกแล้ว
นี่ทำไมค้างสิ
เดมาเดมาเด
โอ้ยโอ้ยทำไมทำไมทำไมไม่อยู่ตรงเหตุวะลุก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 เก็บเลย
เฮ้ยใครอ่ะ ใครอ่ะ ฆ่ามันฆ่ามันมันพลาดมากเลยทำเงี้ยมันพลาดมากเลย
มึงวิ่งมาทำไมกันนะ เอา
หยิบอันนี้ก่อน
อย่างนี้
ไม่ใช่สิทำไมจะหยิบอันนี้ไม่ใช่
สมัยระวังสมัย
โอ้ เฮ้ยมันมีกี่คนเนี่ย เอ้าทำไมมันมีสามคนอ่ะ เรายิงไปสองนี่ แล้วนี่ใครอ่ะ
เหลือหกก็ถูกแล้วปะ ก็ต้องเหลือหกดิ
เอ้า อ๋อแล้วเมื่อกี้แปดคน สามคน
เออเออไอเหี้ยตุยแล้วเหรอ
เราเหลือสี่มันต้องเหลือสองดิ มันมีบอทเหรอ
เออ ไม่รู้ มียา
มุมเล่นยากจังวะ <laughs> โอ้ยิงยากมาก มุมย้อยมันต้องลงมันต้องลงมันต้องลงเจ็บไหมนะ เจ็บไหมนะลงแล้วลงแล้วลงแล้วโดดลงแล้ว
จะเอาชีวิตยังไงให้รอดเนี่ย ไหน
ร้อยฮะ
สิบเก้า
โอ้โห
กูวิ่งอยู่แถวนี้เลย
ปลา ปลามาวัดกัน ยิงให้โดนหน่อย นี่
เจอแล้ว เอ้า
<laughs>
เย้
โอ้
อย่าหานอกวงเด้อ
ที่ฉูดฉาดชนะหนึ่งครับ
<chuckles>
หืม